กะละแมกะทิสดนะคะ กวนโบราณสูตรปราจีนบุรีนะคะ อร่อยหวานมัน นี่ ขายเป็นห่อ ห่อละสามห้า สามห่อร้อย อันนี้เขาก็กวนกัน กวนเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
ครับผม
กวนสดๆเลย
ใช่ครับกวนโบราณครับ
เป็น เป็นแบบโบราณก็จะทำแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยครับ โบราณก็กวนแบบนี้ครับ ไม่ได้ใช้เครื่องครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ต้องทำนานนะสิกว่าจะได้
กระทะนี้สามชั่วโมงกว่าแล้วครับ
โอ้โห สามชั่วโมง ที่เขาขายกันธรรมดาที่สูตรไม่โบราณก็คือเขาใช้เครื่องใช่ไหมคะ
ใช้เครื่องจักรครับ
อ๋อ แต่นี่เราใช้แบบแรง
ใช่ครับ
แรงกล้ามใหญ่เลย <laughs> ขายยังไงอะคะ เวลาขาย
อ่าสามห้าสามห่อร้อยครับ
สามห่อร้อยเป็นแบบลูกอมใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นแบบถุงที่เราตัดตัดตัดแล้วใส่ถุงมีหน้าถั่วหน้างาครับ
อ๋อ ขายงะ ปกติขายที่ไหนอะคะ ขายงานวัด
อ่า ตามงานวัดครับ
อ๋อ มีร้านประจำอยู่ไหมคะ
อ่า เรามีเพจครับ
อ๋อ ต้องเข้าไปที่เพจอะไรคะ
ใช่ครับ ก็คือเพจของเราก็คือกาละแมปิ่นทองครับ
อ๋อ กะละแมปิ่นทอง
ครับกาละแมกะทิสดสูตรปราจีนบุรีครับ
โอ้ ค่ะ ใครสนใจก็ไปสั่งตามเพจนั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ดิ ดูเขากวนดิ
เออกินหอม
น่า น่ากินมากเลย
หอมไหม
โหแรง ใช้แรง
ครับผม
สูตรโบราณต้องใช้แรงเยอะ
ใช่
<laughs> เออ น่ากินโอ้ย
ทำไมเหมือนไม้เขียบเลยวะ
ยืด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  ยืด ยังไงถึงจะใช้ได้คะอย่างเงี้ย
อ่า ต้องกวนแล้วให้เขากลิ้งในกระทะให้ได้ครับ
กิ้ง กิ้งแบบ
ใช่ คือไม่ติดกระทะ
อ๋อ ไม่ติดกระทะ อันนี้ยังได้ใกล้ได้หรือยัง
ใช่ หรือจับจับแล้วไม่ติดมือ
อ๋อ จับแล้วไม่ติดมือถึงจะใช้ได้
ใช่ครับ
คือจับทั้งหมดได้ไหม
อันนี้อีกประมาณสักยี่สิบนาที
แต่ร้อนนะเนี่ย ร้อนจริง
ยี่สิบนาที
ได้ครับ
โอ้ กวนกระทะหนึ่งต้องเกือบสามชั่วโมงใช่ไหม
ครับกระทะนี้ลงกวนเริ่ม เริ่มกวนตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
โอ้ ตอน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้
<laughs>
หกโมงสิบสามนาที
โอ้โห หลายชั่วโมงแล้วนะ อยากกินของอร่อยต้องแบบ เนี่ยดูสิเขาทำแบบ โอ้โห สุดยอด แต่ แต่อยู่ใกล้ๆนี่หอมมากเลยนะ เออ หอมมากเลย
เรามีทั้งหมดสี่สูตรครับ อันนี้จะเป็นกะทิสดธรรมดา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีกะทิสดใบเตย กะทิสดทุเรียน
อ่า
แล้วก็กะทิสดเผือก
โอ้
ครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่
แล้วสูตรไหนขายดีสุดคะ
ดูเสาตรงหัวพอดีแหละ
สูตรไหนขายดีสุด
มึงดูดิเสาตรงหัวพอดีแหละ
อ่า
เนี่ยเสาตรงหัวพอดีเนี่ยโค้งลงมาหัวน่าจะไม่แตกหรอก
สูตรไหนขายดีสุดก็จะเป็นทุกสูตร นะครับแต่ส่วนมากคนจะนิยมก็คือกะทิสดกับใบเตยครับ
เออ อ๋อกะทิสดใบเตยก็สูตรดั้งเดิมเนาะ
อุ้ย
ใช่ครับ
ทำไมเขากบมาใส่อะไรเนี่ย
ค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ
ครับผม
โอ้ยกิน
นี่กวนกันใหม่ๆเลยนะโอ้ยน่ากินจริงๆ นะคะ กาละแมกะทิสด กวนโบราณสูตรปราจีนบุรีอร่อยหวานมันค่ะ